สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ แม่แม่ สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่ทุกทุกท่านจ๋า เศร้าเครียดกันแล้วจะไปลงน้ำเด้อค่ะ เด้อแม่แม่จ๋า พาคุณปู่ไปลงน้ำคลายร้อนก่อน โอ้ยอย่าเฝ้า เดี๋ยวไปดักเอาข้างหน้า เศร้าเครียดกันแล้วก็ไปน้ำกันอ่องลองอ่องลองอยู่จ้า บางหันเครียดกันก็บ่ให้จับแล่นหนี ตอนนี้เศร้าเครียดกันแล้วเด้อจ้า เอาไปลงน้ำก่อนค่ะ ตายตายเจ้าเคยเห็นผู้เฒ่าเครียดบ่แม่แม่ เครียดแห้งนะเนาะบัดทินได้งูตามก้นเลยบัดทินเง่าไฟเลย พาคุณปู่บุญนำไปลงน้ำนะคะคลายร้อนนะคะแม่แม่ คลายร้อนคลายร้อน อยากขอโทษขออภัยนะคะเนาะ ฝากแม่แม่ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นำเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณทุกความห่วงใยนะคะ ที่ส่งถึงนะคะ คุณปู่บุญนำพ่อควานแม่ควานนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ไปลงน้ำคลายเครียดคลายร้อนกันนะคะ แม่แม่จ๋า นะคะ ขอบพระคุณทุกการกดไลค์กดแชร์นะคะ ฝากคุณพ่อคุณแม่ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้แม่ควานขออนุญาตลงคลิปไปก่อนนะคะ แม่แม่ค่ะ สวัสดีค่ะ